เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคทาเย ตัตระโข ภะคะวา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ ทเวเม ภิกขะเว อันตา ปะพะชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยจายัง กาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชนิโก อนาริโย อนัตถสันหิโต โยจายัง อัตตกิลมัฏฐานุโยโค ทุกโข อนาริโย อนัตถสันหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะมัชฌิมา ปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอวอุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายนิพพานยสังวัตติกตมาจสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายนิพพานยสังวัตติ อายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทีทังสมติทิสมสังกปโปสัมมวาจา สัมมกัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายนิพพานยสังวัตติ อิทังโขปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปยาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจังนรปฏิตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขาอิทังโขปนภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสากตาตระตระตระตะพินันทินีเสยทีทังกมตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหาอิทังโขปนภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะอเสสวิลาคนิโรโทจาโคปฏินิสโคมุติยนารโยอิทังโขปนภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทีทังสมติทิสมสังกปโปสัมมวาจาสัมมกัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมวยโมสัมมสติสัมมสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปาทิตังโค ปณิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปาทิตังโคปณิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปานิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวัตสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทังอโหสิ เนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสะพรัมมเกสัสสมณพัมมเนยาปชายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิ ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวัตสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอะทาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสะพรัมมะเกสัสสมณพรัมมณิยาปชายสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนเมทัสนังอุทปติอกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินทิธานิปุณภโวติอิทะมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุอิมัสมินจะปนะเวยละเวยากรณัสมิง พัญญมาเนอายสมโตโกนทัญญสวิรชังวีตมรังธรรมจักขุงอุทปทิยังกินจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาลนสีย อิสิปสนีภิกขทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวาติยังสมณเณนวาพามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพามุนาวาเกนจิวะโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตังวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาภมกยิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเย อนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวาติยังสมณเณนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนจิวโลกสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะโอหเตนะยาวพมโลกาสัทโทอภุคชิ อายัญจะทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานังอัตโค เทวานังเทวานุภา วังอัตโคภควะอุทานะอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติ อิติหิทังอายสมโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยตเววะนามังอโหสิติ